สวัสดีครับ ผมดรวรวุธ ลีลานภาศักดิ์ผู้สมัครกทมเขต ยี่สิบเอ็ด เบอร์ สอง พรรคโอกาสใหม่ หลังจากที่ผมลงรับสมัครเลือกตั้ง ก็มีผู้คนถามมาเยอะว่าถ้าพรรคโอกาสใหม่มีสสในกทม สิ่งแรกที่อยากทำเนี่ยคือเรื่องอะไร เรื่องนี้ผมจะพาไปคุยกับแม่ทัพของเรา ดรอาย อนุสรี ทับสุวรรณ และเดี๋ยวมาฟังนะครับว่าสิ่งแรกที่เราอยากทำคืออะไร
โพบางโพพรรคโอกาสใหม่มาแล้วน้องจ๋า
ดรวรวุธ ลีลานภาศักดิ์ อาจารย์หนุ่มแห่งมหาวิทยาลัยและนักวิชาการและยังเป็นนักพัฒนา
ก็อยากจะถามพี่อายว่าถ้าเกิดว่าเรามีสสเข้าไปในกทม ได้ สามสิบสาม คนเลย สิ่งที่อยากจะแก้ไขอันดับแรกนี่คืออะไรครับ
คืออันดับแรกต้องแน่นอนที่สุดก็คือเรื่องปากท้องก่อนนะคะ เรื่องเศรษฐกิจที่สำคัญคือหนี้สินครัวเรือนเนี่ยตอนนี้มีจำนวนสูงมาก
อืม
เจ็ดแสนกว่าบาทต่อครัวเรือน
ครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยคงต้องมาช่วยในเรื่องของการที่คนมีหนี้ ให้เขาเนี่ยสามารถเดินต่อไปได้ก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ค่อยมาดูเรื่องคุณภาพชีวิต
อืม ครับ
ในส่วนด้านอื่นๆ เรื่องการรักษาสุขภาพที่ทำให้คนเข้าถึงในการรักษาทั้งเรื่องยา เรื่องหมอ แล้วก็เรื่องเตียงค่ะ
เราอยากให้บริการเนี่ยเข้าถึงแล้วก็ทุกคนได้รับประโยชน์เช่นเดียวกันขออยากให้พี่ไอแนะนำนิดนึงว่าเล่าให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับปัญหาการการแก้ปัญหาปากท้องเนี่ย เป็นยังไงได้บ้างครับอาจารย์
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราคงต้องเข้าไปดูในกลุ่มของชุมชน
ครับ
หรือกลุ่มที่เป็นผู้ที่เป็นกลุ่มเปราะบางก่อน เพราะเขาต้นทุนไม่เท่ากันนะคะไม่ว่าจะเป็นเช่นจะเป็นกลุ่มผู้พิการ
อ๋อ
กลุ่มผู้สูงอายุที่เขายังต้องมีภาระแต่มีรายได้ไม่เพียงพอเนี่ยบางทีเราต้องไปส่งเสริมในเรื่องของรายได้ให้มีมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการฝึกอบรมทักษะให้งานไปส่งถึงที่บ้านเพื่อให้เพิ่มรายได้ อันนี้ก็รวมถึงพวกกลุ่มแรงงานอิสระ พวกพ่อค้าแม่ขาย พวกตลาดออนไลน์ด้วยก็ตามที่มีภาระเรื่องหนี้สิน มีรายได้ไม่เพียงพอ บางอย่างเราอาจจะต้องช่วยส่งเสริมเขาว่าเขาจะทำอย่างไรให้มีรายได้ที่ดีขึ้น
ครับ
เราส่งเสริมทักษะเขาด้าน เอ ไอ อะไรบ้างได้ไหม เพื่อทำให้มีช่องทางในการที่จะหารายได้ได้ดีกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะคะ
อ๋อครับอันนี้เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เราส่งเสริมกันไปเนี่ยเราต้องการให้ถึงระดับรายได้ที่แน่นอนและให้เขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ
เมื่อทุกคนเนี่ยมีรายได้ที่แน่นอนแล้วเนี่ยโอกาสที่จะทำกำไรได้มากขึ้นหรือมีรายได้ที่มากขึ้นเนี่ย อันนี้เดี๋ยวผมจะเป็นมดงานให้พี่อายช่วย
ยินดีเลยค่ะ
ช่วยขยับขับเคลื่อนแล้วก็จะทำเรื่องของชุมชนให้ยั่งยืน
ใช่ค่ะ
นี่ขอบคุณพี่อายมากเลยครับขอบคุณครับ
ได้เลยค่ะยินดีค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ